อ๋อคุณผู้ช่วยคะฉันมาทำการคลอดลูกนะคะ
สวัสดีครับผู้ป่วย ผมมาทำคลอดแล้วนะครับ
โอเคเลยค่ะคุณหมอทำคลอดดีๆนะคะเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยน้ำมันไหลหยดติ๊งๆเลยนี่นาฮัลโหลสวัสดีค่ะนิติบุคคลเหรอคะ
โอ้ยตายแล้วบ้านหลังนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยเรียกใช้ไม่หยุดหย่อนเลย สวัสดีครับมาแล้วครับนี่เหรอน้ำไหลน้องจึงน่ะอี
คุณชาลินคะ มือนุ่มจังเลยนะคะเนี่ยนี่ฝึกแบบนี้นะจ๊ะมามีฮะผมไม่อยากฝึกตัวเลยไคโลจ้าเงยหน้าสิจ้าเงยหน้าสิจะหายใจคว่ำทำไมอะลูกเอาต้องเงยหน้าด้วยล่ะครับผมคิดว่าต้องนอนคว่ำอย่างเดียวซะอีกนะเนี่ย เอาละค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lazy Bear กันด้วยนะคะแล้วในคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม The Sims 4 ในซีรีส์ 100 Baby Challenge มีลูกให้ได้100 คนกันนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับ challenge นี้นะคะกระแสตอบรับนะคะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเนาะตอนแรกคือแบบว่ากังวลใจมากทุกคนกลัวว่าถ้าเกิดว่าทำการเปิดซีรีส์ใหม่มานะคะแล้วทุกคนเนี่ยจะไม่ชอบกันเนาะแต่ปรากฏว่าผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งด้วยนะคะโอเคตอนนี้นะคะน้องเชอรินของเราเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนใกล้คลอดแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวให้น้องเขานะคะไปทำการคลอดที่โรงพยาบาลกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวนะนี่ไงทำการคลอดลูกที่โรงพยาบาลเลยโอเคทำการนี่ส่งตัวเข้าร่วมเลยนะคะไปกับใครดีอะไปคนเดียวดีไหมอะหรือว่าไปกับคุณวิกเตอร์เฟงด้วยดีอะ ไปกับคุณวิกเตอร์เฟงด้วยละกันเนาะโอเคทำการนี่กดตกลงเลยนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เดินทางมาอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราทำการนี่เข้าไปจองคิวกันเลยดีกว่านะคะนี่ทำการนี่เช็คอินที่โต๊ะด้านหน้านะคะอ่ะคุณผู้ช่วยคะฉันมาทำการคลอดลูกนะคะไม่ทราบว่ามีเตียงว่างแล้วหรือยังนะได้เลยค่ะขอเช็คสักครู่นะคะอ๋อห้องนั้นว่างค่ะเข้าไปได้เลยนะเอ๊ะห้องหนึ่งอยู่ไหนนะอ๋อห้องนี้นี่นาอ๋อนี่เหรอเตียงคลอดของเราน่ะอ๋อเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนละกันนะอ๋อโอเคทำการนอนตรงนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับผู้ป่วย ผมมาทำคลอดแล้วนะครับ
โอเคเลยค่ะคุณหมอทำคลอดดีๆนะคะเฮ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกของเชอรีนะคะทำเบาๆหน่อยนะคะ
โอ้ได้เลยว่าใจหมอได้โอ้เดี๋ยวเอาเรเซอร์นั่นโอ้ยโอ้อย่าตีกันสิโอ้โหเอา
คุณหมอคะมันจะปลอดภัยแน่ใช่ไหมคะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นอะไรอ่ะโอ้เขาบีบมัสตาร์ดใส่ในตรงนี้ด้วยเหรอคะเนี่ยไม่เห็นรู้มาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเอาเจ้าเครื่องนี้อุ๊ยอะไรเลเซอร์อะไรเนี่ยเฮ้ยทุกคนน้องเชอรินของเราได้ลูกชายล่ะจริงๆหวายลืมให้ทุกคนนะคะช่วยกันตั้งชื่อมาเลยอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดลูกคนต่อไปนะคะทุกคนอยากให้ชื่ออะไรนะคะก็ลองคอมเมนต์เสนอชื่อเข้ากันมาได้นะคะส่วนลูกชายคนนี้นะคะหวายกะว่าจะตั้งชื่อให้น้องเขาเนี่ยเป็นน้องอะไรเดีย น้องไคโลดีไหมทุกคนเพราะว่าเพิ่งอ่านนิยายมาพอดีนะคะนี่ตั้งชื่อไว้น้องไคโลละกันเนาะนี่น้องไคโลนะคะนี่ไคโลวิลสันนะคะโอเคทำการตกลงเลยนะคะนี่อุ้ยนี่ไงทุกคนน้องไคโลของเราน่ารักมากอะทุกคนสวัสดีจ้ะไคโลอุ้ยน่ารักจังเลยอะหนูไอ้ผมว่าก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ทุกคนน้องไคโลของเราดูสิน่ารักไหมคือบอกว่าน้องน่ารักมากอะทุกคนเดี๋ยวเราทำการย้ายเตียงนอนน้องไปตรงนี้แล้วกันนะ ไปตรงนี้แล้วกันนะจะได้ไม่เกะกะ ย้ายน้องมาตรงนี้เลยหน้าห้องน้ำเลย จะดีไหมเนี่ยนี่อาจจะต้องย้ายมาตรงนี้จะได้ชมวิวทิวทัศน์ตรงข้างนอกด้วยเนาะนี่เป็นไง สวยโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องเชอรินของเราเนี่ยก็ได้ทำการคลอดลูกชายคนแรกนะคะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าหวายได้ทำการปิดช่วงอายุขัยของเราซิมเอาไว้นะคะหวายก็เลยทำการอธิบายกฎในการเติบโตของเราเด็กๆสักนิดนึงนะคะกฎในการเติบโตนะคะ1นะคะวัยทารกเนี่ยถ้าเกิดเราจะให้น้องเขาเปลี่ยนช่วงวัยนะคะเราจะต้องทำการท้องลูกคนต่อไปก่อนนะคะถึงจะสามารถเปลี่ยนช่วงวัยได้2วัยต่อแตะนะคะต้องให้เด็กๆเนี่ยทำการชิมอาหารนะคะให้ครบทุกเมนูก่อนนะคะจึงจะสามารถเปลี่ยนช่วงวัยได้นั่นเอง3วัยเด็กเล็กนะคะต้องมีค่าทักษะถึงระดับ3ขึ้นไปและ4วัยเด็กโตและวัยรุ่นนะคะจะต้องเรียนให้ได้เกรด A นะคะจึงจะสามารถเปลี่ยนช่วงวัยได้นั่นเองโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกฎในการเติบโตนะคะโอ้โหว่าแต่ยายฝุ่นนี่มาถึงก็เกิดขึ้นมาเลยนะเนี่ยโอเคระหว่างที่ baby หลับนะคะเดี๋ยวเราทำการนี่มาดูดฝุ่นสักหน่อยดีกว่าทุกคนนี่ทำการนี่ดูดฝุ่นเลยเอ้าดูดไม่ได้หรอโอเคไม่เป็นไรทำการนี่มาดูดตรงนี้แล้วกันนะเอ้าทำไมไม่มีเห็นให้ดูดฝุ่นเลยอะอันเนี้ยดูดได้ไหมอะเนี่ยดูดได้ไหมดูดฝุ่นรอบๆแล้วกันเนาะโอ้ยตายแล้วคอนโดนี้นอกจากจะมีหนูแล้วเนี่ยยังมีฝุ่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะโอ้ยเมื่อไหร่จะสะอาดสักทีนะเนี่ยโอ้ยฝุ่นก็เยอะแยะไปหมดเลยอะอ๋อทุกคนหวายลืมอัปเดตทุกคน <laughs> ตอนนี้ค่ะหวายได้ทำการ renovate ห้องนอนของน้องเชอรีนเนี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะตรงนี้ยังคิดไม่ออกอะก็เลยยังไม่ทำการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะส่วนตรงที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะนี่จะเป็นโซนตรงนี้เลยนะคะนี่พาไปดูนี่จะเป็นโซนพวกแบบเตียงนอนนะคะแล้วก็เป็นโซนแบบพวกแบบที่แต่งตัวนู่นนี่นั่นนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกรูปถ่ายของน้องเชอรีนนะคะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นมุมแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าโต๊ะเสื้อผ้านู่นนี่นั่นนะคะและที่สำคัญนี่มีคอลเลคชันของแบล็คพิงด้วยนะคะนี่เป็นน้องเจนนี่นั่นเองนะโอเคดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าแต่เจ้าฝุ่นนี่ทำไมไม่ออกไปสักทีล่ะเนี่ยทำการนี่เหยียบซะเลยนะเอ้ยเจ้าฝุ่นนี่นี่ดูดก็ไม่หายนี่นะเฮ้ยอะไรอ่ะวันนี้มีหลายเหตุการณ์ทำการเปิดแอปโซเชียลบานนี่โอเคทำการนี่โพสโซเชียลก่อนโพสถึงอะไรเดียนี่แน่นอนว่าต้องโพสถึงรูปคนใหม่แน่นอนนะคะอะไรเดียบอกเล่าความสุขแล้วกันเนาะนี่ทำการโพสเลยเป็นไงบ้างฉันค้นพบเจอความสุขใหม่ในชีวิตแล้วรับบริจาคผ้าอ้อมใหม่ไม่อั้นจ้าโอ้โหรับบริจาคไม่อั้นเลยเนี่ยเอ้ยเราไม่ทำการ add เพื่อนเลยนี่นะทำการนี่ add คุณวิกเตอร์เฟงด้วยละกันนะแล้วก็ add ใครอีกดีอะ add คุณนี่คุณซาลิมละกันเนาะเอ้ยเรายังไม่ทำการถ่ายรูปคู่กับคุณวิกเตอร์เฟงเลยทุกคน <laughs> ลืมเลยถ้าเกิดเราไม่ทำการถ่ายรูปคู่ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จำไม่ได้นะคะว่าทำการมีลูกคนนี้ไปแล้วหรือยังนะอีว่าแต่ยายหนูของเราตื่นแล้วหรอเนี่ยอีทำการนี่ป้อนน้ำนมให้กับยายหนูดีกว่าทุกคนเดี๋ยวนะทำการนี่ป้อนน้ำนมอยู่ไหนเนี่ยนี่ทำการนี่ไงป้อนจากเต้านะกันนะคะโอ้ยายหนูไคโลจ้ามามาดื่มนมหมามีดีกว่านะจ้าอึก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 อร่อยมากครับแต่ผมพูดไม่ได้อะอึกอึกอึกโอเคเดี๋ยวป้อนน้ำนมเสร็จนะคะเดี๋ยวให้น้องเนี่ยทำการนี่โยกดีกว่าน้องจะได้หลับปุ๋ยนะคะโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ ดับนะจ๊ะไคโรรีบหลับนะจ๊ะแม่จะได้ทำความสะอาดที่ตรงอื่นเพิ่มเติมด้วยนะฝุ่นเต็มบ้านไปหมดแล้วลูกโอเคเดี๋ยวโยกเยเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราทำการนี่ดูดฝุ่นก่อนถึงแม้ว่าห้องนอกของเราจะสวยแค่ไหนก็ตามนะคะส่วนข้างนอกคือแบบว่ายังไม่ทำการ renovate เลยทุกคนแล้วคือแบบว่าฝุ่นคลักเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยทำการนี่ดูดฝุ่นแบบทั้งหมดละกันเนาะนี่เป็นไงบ้างสะอาดขึ้นหรือยังเนี่ยตรงนี้มันดูสกปรกเลยอะทำการนี่ดูดฝุ่นให้เนียบดูดอีกรอบละกันนะเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยน้ำมันไหลหยดติ๊งๆเลยนี่นาโอ้โหน้ำนองเจิ่งไปหมดเลยเชอรีนหนูมาทำการนี่ร้องเรียนผู้ดูแลเลยเดี๋ยวไฟดูดเอานะเนี่ยฮัลโหลสวัสดีค่ะนิติบุคคลเหรอคะมาดูห้องของเชอรีนด่วนเลยนะคะตอนนี้นะคะน้ำไหลนองเจิ่งเต็มห้องน้ำเลยนะคะรีบมาดูด่วนเลยนะคะ
โอ้ยตายแล้วบ้านหลังนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยเรียกฉันหยุดหย่อนเลยสวัสดีครับมาแล้วครับนี่เลยน้ำไหลนองจึงเนี่ยอีทำการไขแบบนี้ฮึบ
ก็คือแบบว่าน้ำไหลนองจึ่งเต็มไปหมดเลยอะโอเคตอนนี้นะคะน้องเชอรีนของเราต้องการชิงช่องนะคะแล้วก็ต้องการนอนใช่ไหมเดี๋ยวมานี่มาทำการชิงช่องนะคะแล้วก็อาบน้ำฟอกสบู่ให้เรียบร้อยนะคะนี่อาบน้ำฝักบัวเลยนะคะว่าแต่ยายหนูของเราเมื่อไหร่จะหลับเนี่ย ตาแป๋วเชียวนะเนี่ยน้องไคโรของเราเนี่ยเอ้ยเราทำการนี่ชวนคุณวิกเตอร์เฟงนะคะมาที่บ้านของเราดีกว่านะคะเพราะว่าจะต้องทำการถ่ายรูปด้วยนั่นเองนะโอ้โหแม่หนูของเราร้องไห้กระจองงอแงไม่ไหวเลยอะน่าจะต้องทำการเปลี่ยนผ้าอ้อมใช่ไหมเนี่ยไคโรจ้าไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะเดี๋ยวแม่มีปิดผ้าอ้อมให้นะสวัสดีค่ะคุณวิกเตอร์เฟงสะดวกมาที่บ้านของเชอรินไหมคะอ๋อตอนนี้เลยค่ะมาแป๊บเดียวเองนะคะมาเถอะค่ะอะไรอะคุณวิกเตอร์เฟงกำลังหลับอยู่โอ้โห ตอนนี้ตอนอะไรอ่ะอ๋อตีหนึ่ง ไปชวนคุณวิกเตอร์ตอนตีหนึ่งนี่นะน่าจะหลับแล้วแหละโอเคเราทำการนี่เข้านอนเลยดีกว่าทุกคนนี่ทำการเข้านอนเลยแล้วก็ทำการนี่ปิดไฟทั้งหมดนะคะแล้วก็เปิดไฟหัวเตียงดวงนี้ด้วยนะโอ้โหเข้านอนไม่ทันไรยายหนูของเราร้องไห้แล้วเหรอเนี่ยนี่เพิ่งนอนไปเองนะเนี่ยโอ้ทำการเปิดไฟก่อนเชอรี่หนูตื่นขึ้นมาดูแลลูกก่อนน่าจะหิวน้ำนมใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยกลิ่นเหม็นๆมาอีกแล้วเหรอเนี่ยหรือว่ายายหนูของเราเหม็นกลิ่นข้างๆหรือเปล่าเนี่ยทำการนี่มากกกอดก่อนนะคะแล้วก็ทำการนี่จุบหน้าผากน้องไคโลนะคะแล้วก็ทำการนี่ พูดคุยละกันเนาะเชอรี่หนูตื่นก่อนหนูอย่าขี้เศร้าแบบนี้สิลูกเอ้ยยายหนูร้องไห้เหรอเนี่ยโอ้โหร้องไห้กระจองงอแงไม่ไหวเลยว่าแต่เมื่อไหร่เราจะทำการหาเป้าหมายใหม่สักทีเนี่ยตอนนี้เราต้องทำการเตรียมตัวหาเป้าหมายใหม่แล้วนะคะเนี่ยโห กว่าจะหลับได้ก็คือแบบว่าปาไป2 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะโอเคตอนนี้นะคะน้องเชอรี่ของเราก็เริ่มหิวข้าวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมานี่ดีกว่าโอ้โหผ้าอ้อมเน่าผ้าอ้อมเน่าเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวมาทำการนี่ทำการทิ้งนะคะแล้วก็มานี่ทิ้งทั้ง2อันเลยแล้วก็ทำการนี่มาอาบน้ำฟอกสบู่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มาทำข้าวกินดีกว่า ลืมกินข้าวเลยอ่ะเดี๋ยวนะในตู้เย็นมีอะไรกินหรือเปล่าเนี่ยเปิดสิเอ้ยโชคดีจังเหลืออันนี้อันหนึ่งใช่ไหม ใส่เป็นอะไรกันอ่ะทำไมมันเย็นชืดแบบนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราให้คุณวิกเตอร์เฟงมาที่บ้านของเราสักหน่อยดีกว่านะคะเพราะว่าเรายังไม่ทำการถ่ายรูปคู่กับเขาเลยเนาะนี่ทำการชวนมาที่นี่นะคะอ๋อฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณวิกเตอร์เฟงสะดวกมาหาเชอรินหรือเปล่าคะอ๋อที่ห้องนะคะอ๋อมาได้เลยนะคะเป็นไงมั่งโอเควิกเตอร์เฟงกำลังจะรีบมาเดี๋ยวนี้ใช่ไหมโอเคเยี่ยมเลยนี่ทำการนี่เก็บกวาดให้เรียบร้อยเอ๊ะว่าแต่ใครทำอะไรอ่ะโอ้ยทำไมถังขยะอันนี้มันปิดยากปิดเย็นจังเลยเนี่ย เอ้ยกว่าจะปิดได้โอ้ยปวดหลังแทบแย่นี่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้เราจำได้นะคะเราทำการนี่มาถ่ายรูปเซลฟี่กับคุณวิกเตอร์เฟงสักหน่อยดีกว่าทุกคนว่าแต่ถ่ายรูปมันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยวหน้าไปที่กล้องใช่ไหมนี่กล้องถ่ายรูปนี่ไงถ่ายรูปกับนี่วิกเตอร์เฟงนะคะอ่ะวิกเตอร์เฟงคะถ่ายรูปสักหน่อยนะคะนี่ทำการเลือกท่าทางก่อนเอาเป็นแนวไหนดีอะแนวเป็นแนวนอนดีไหมแนวนอนดีกว่าว่าแต่ทำไมมันซูมใกล้เข้าหน้าแบบนี้ล่ะหนูเอ้ยนี่สุ่มจึ๊บอุ้ยนี่มันดูแบบโรแมนติกเกินไปอ่ะโอ้โหน่ารักเชียวคิมิโนโตะเลยหรือว่าเอาอันนี้ดีอ่ะอันนี้ดีไหมจะได้เห็นแบบหน้าชัดๆด้วยเนาะโอเคทำการนี่ถ่ายรูปเลยนี่1 2 3 4 5ถ่ายไปเยอะเนาะพกกันบูด กันกลัวถ่ายออกมาแล้วแบบภาพเบลอนู่นนี่นั่นเนาะนี่เป็นไงบ้างใช้ได้แฮะส่วนนี้เหลือเราจะขายทิ้งนะกันเนาะนี่ทำการขายทิ้งเลยจึ๊บโอเคนี่ก็วางเก็บที่เดิมจึ๊บ นี่ทำการปักหมุดด้วยดีกว่านี่ปักหมุดด้วยอันนี้อะไรอ่ะไคโร baby print อุ้ยมีนิ้วมือมาด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยเพิ่งรู้มีนิ้วมือมาให้เราด้วยเนี่ยโอเคตอนนี้คุณวิกเตอร์เฟนของเราก็หมดประโยชน์แล้วนะคะทำการนี่ชวนคุณวิกเตอร์เฟนเนี่ยส่งตัวกลับบ้านไปแล้วกันเนาะทำการนี่ส่งตัวกลับบ้านไปเลยคุณวิกเตอร์เฟนคะเชิญกลับไปได้เลยนะคะว่าแต่เป้าหมายใหม่ของเราจะเป็นคุณอะไรดีทุกคนเป็นคุณซาลิมดีไหมทุกคนน่าสนใจดีเนี่ยทำการนี่ชวนเขามาเล่นที่นี่ดีกว่าไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่านะก็คือการงานไม่ทำแล้วปั๊มลูกอย่างเดียวเลยนะเนี่ยอุ้ยนี่ไงคุณซาลิมจะมาพอดีเลยอ่ะอุ้ยเยี่ยมเลยเอาวิกเตอร์เฟงโทรมาแฮะ
เชอริลินขอบคุณที่แนะนำให้ฉันไปเที่ยวกับทาริสกอตนะช่วงเวลานั้นน่ะมันคงงดงามมากจริงอ่ะ
โอเคขอบคุณขอบคุณเอ้ยนี่ไงคุณซาลิมมาแล้วทำการนี่มา อะไรเดียโมและครอบครัวเหรอไม่เอาอะนี่ทำการจีบคุณซาลิมดีกว่าทุกคนเดี๋ยวนะนี่โรแมนติกนะคะทำการจีบด้วยอะไรอะนี่จีบแบบธรรมดาก่อนละกันเนาะอุ้ยส่วนค่าสีเขียวของเรามันยังน้อยอยู่เลยอะแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งทำการนี่ความรักนะคะให้ของขวัญโรแมนติกดีไหมอะ สารภาพคนที่สนใจดีไหมอะหรือว่าทำการจีบดีกว่าจีบไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะทำการนี่จีบไปเรื่อยเลยจุบมือนะคะแล้วก็มาอะไรเดีย นี่จีบไปเรื่อยๆเลยนี่ให้ดอกลิลลี่ด้วยคุณชาลิมคะ มือนุ่มจังเลยนะคะเนี่ยว่าแต่นี่ค่ะดอกไม้สำหรับคุณ
โอ้ให้ผมเหรอครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะโอ้ยอากาศร้อนจังเลยนะ
เป็นไงบ้างตอนนี้เราสามารถทำการวูฮูกับคุณซาลิมได้แล้วหรือยังอะดูซิวูฮูได้หรือยังอะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้คะเราสามารถทำการพยายามมีลูกกับคุณซาลิมได้แล้วอะเฮ้ยเราพยายามมีลูกต่อเลยดีไหมอะ หรือว่ารอก่อนดีทุกคนโอ้โหแต่ก่อนอื่นเลยมาทำการดูแลเจ้า baby ของเราก่อนนะคะดูสิร้องไห้กระจองงองแงไม่ไหวเลยอ่ะนี่ทำการนี่อะไรเดียจุบหน้าผากละกันเนาะแล้วก็ทำการป้อนน้ำนมกับน้องด้วยนะคะนี่ป้อนน้ำนมจากเต้านะคะมันต้องล้างให้ได้ใจใครเลยเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยหนูก็จะมีน้องเพิ่มแล้วนะเอ้าพ่อหนุ่มซาลิมของเราไปทำอะไรข้างนอกบ้านล่ะเนี่ยทำการนี่เรียกให้มาหาดีกว่าไปทำไมข้างนอกบ้านกลับเข้ามาในบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๊ะอันนี้ baby นี่นะคุณเชอรินครับอันนี้ลูกของคุณเหรอ
อ๋อใช่แล้วล่ะค่ะฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
อ๋อเหรอครับน่ารักดีนะเนี่ย
ก็คือยายหนูของเรา ร้องไห้ขัดจังหวะนะเนี่ยทำการนี่มาดูแลน้องก่อน มาดูแลน้องก่อนเชอรีนทำการนี่เปลี่ยนผ้าอ้อมที่สกปรกนะคะเลิกคุยกับคุณซาลิมก่อนนะคะนี่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องก่อนโอ้โหตอนนี้นะคะน้องเชอรีนของเราต้องการนอนใช่ไหมแล้วก็การความสนุกด้วยอ่ะว่าแต่แม่หนูนี่เมื่อไหร่จะนอนทันทีเนี่ยเดี๋ยวทำการนี่อุ้มโยกไปโยกมาแล้วกันเนาะเพื่อความที่จะเลี้ยงง่ายๆมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวทำการนี่พยายามมีลูกกับคุณซาลิมเลยดีกว่านะคะเพราะว่าจะได้ให้น้องไคโลของเราเนี่ยเติบโตเป็นวัยเตาะแตะสักทีนะคะจะได้แบบไม่ต้องแบบร้องไห้กระจองงองแงบ่อยขนาดนี้นะเนี่ยอ่ะคุณซาลิมคะเรามาหาอะไรสนุกทำกันดีกว่าไหมคะ
จะดีเลยครับอ๋อก็ได้นะ
โอ้โหชุดนอนของพี่ซาลิมของเรา colorful เชียวอ่ะเป็นไงบ้างคะคุณซาลิมไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าเดี๋ยวลองให้น้องนะคะมาทำการตรวจครรภ์ก่อนดีกว่านะคะนี่ทำการนี่ตรวจครรภ์นะคะเฮ้ยไหนดูซิเป็นไงบ้างฮะฉันท้องแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห ทำไมติดง่ายจังเลยอะ ติดง่ายมากเลยน้องเชอรีนของเราซาลิมคะเชอรีนมีอะไรจะบอกค่ะเชอรีนท้องแล้วนะคะ
ฮะจริงเหรอครับเชอรี่โอ้ผมปวดหัวจังเลยครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ
คุณซาลิมน่าจะงงมาที่บ้านของเชอรีนครั้งเดียวก็คือแบบว่าป่องเลยอ่ะโอเคทำการนี่เข้านอนเลยด้วยกันนะคะนี่แล้วก็ทำการปิดไฟด้วยนะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อมีงาน prom เหรองานเชียร์ลีดเดอร์ใช่ไหมนี่ทำการนี่เปิดไฟดวงนี้นะคะแล้วคุณซาลิมทำอะไรอ่ะโอ้นั่งกินข้าวและกินข้าวท่ามกลางความมืดเนี่ยนะโอ้โห ยายหนูของเราร้องไห้อีกแล้วว่ะเชอรี่หนูตื่นมาก่อน ตื่นมาดูแล baby ก่อนนะคะ baby ต้องการอะไรอ่ะดูสินี่น่าจะหิวนมแน่เลยอ่ะนี่มาทำการนี่มาป้อนน้ำนมจากเต้านะคะเชอรี่หนูตื่นมาก่อนนี่แค่ลูกคนแรกเองเนี่ยยังวุ่นวายขนาดนี้ลูกเป็นร้อยคนจะขนาดไหนเลยเนี่ยนี่ดื่มน้ำนมซะเอ้ยเดี๋ยวเริ่มทำการถ่ายรูปคู่คุณซาลิมก่อนนะคะเพื่อเป็นการยืนยันนะคะว่าเราทำการวูฮูกับคนนี้แล้วนะคะเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งกลับคุณซาลิมอย่าเพิ่งกลับบ้านมาถ่ายรูปคู่ด้วยกันก่อนโอ้โหคุณพี่ท่าเดิมเลยนี่ทำการถ่ายรูปเลยนี่1 2 3 4 5นี่กันบูดต้องถ่ายหลายๆภาพหน่อยนะคะดูซิภาพใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยโอเคภาพใช้ได้แฮะที่เหลือก็ทำการนี่ขายทิ้งเลยนี่ขายให้หมดโอเคเรียบร้อยทำการนี่เก็บไว้ที่เดิมนี่ตอนนี้ทำการวูฮู2คนแล้วโอเคตอนนี้นะคะน้องเชอรี่ของเราก็ทำการป่องคนที่2เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวทำการนี่มาเปลี่ยนช่วงวัยให้กับน้องไคโลเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวนะทำการนี่ทำการเปลี่ยนช่วงวัยเลยอ๋อไคโลจ้าได้เวลาสมควรแล้วนะจ๊ะมานี่มาทำการเติบโตกันดีกว่านะจ๊ะโอ้โหกระเด็นออกจากเตียงแล้วเก่งส้มเชียไคโลเปลี่ยนช่วงวัยแล้วโอเคทำการนี่สุ่มนิสัยให้กับน้องเลยนะคะทำการสุ่มสัก3รอบเหมือนเดิมแล้วกันเนาะนี่1 2 3 เอ้าได้อันเดิมเหรอเนี่ยนิ่งสงบซิมเหล่านี้ชอบมองดูสิ่งต่างๆที่เป็นไปไม่ค่อยร้องไห้หรือโกรธและไม่เบื่อกับกิจกรรมต่างๆง่ายๆเหมือนกับเด็กคนอื่นแต่พวกเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยสำรวจหรือเรียนรู้สิ่งต่างๆเองเท่าไหร่โอ้ยโชคดีน้องไคโลของเราเป็นคนที่บอกว่านิ่งสงบแฮะโอเคทำการตกลงเลยนะคะวิน้องไคโลของเราออกมาเป็นสีผิวแทนเดี๋ยวนะเฮ้ยสีผิวนี้เดี๋ยวแต่คุณวิกเตอร์เฟงของเราเป็นผิวสีขาวนี่นะเอ้ยลูกไข่อะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหวายก็ได้ทำการแต่งตัวแต่งหน้าให้กับน้องไคโลเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าทรงผมของน้องเขานะคะอาจจะเหมือนกับของน้องไลโอเนลในซีรีส์ของฮันนี่ซะหน่อยนะคะเพราะว่าหวายไม่ได้ทำการโหลดผมมาเพิ่มเติมเลยทุกคนมีแค่นี้เลยจริงๆนะคะโอเคส่วนหน้าตาของน้องนะคะรู้สึกว่าน้องเนี่ยอาจจะได้พ่อมาประมาณสัก 60% 70% ได้เลยมั้งเนี่ยเพราะว่าหน้าของน้องเนี่ยจะออกไปทางของคุณพ่อซะมากกว่านะคะไม่ค่อยจะมีแบบเค้าโครงของเชอรีนเลยอะทุกคนดูดิ <laughs> มีนิดเดียวนิดเดียวเลยจริงๆนะคะเนี่ยดูดิทุกคนพอเข้ามาในเกมนะคะหน้าตาของน้องเนี่ยแอบคล้ายกับคุณวิกเตอร์เฟงซะมากกว่านะเนี่ยไม่ค่อยมีเค้าโครงของเชอรีนซะเท่าไหร่นะเนี่ยโอเคเดี๋ยวทำการซื้อเตียงนอนให้กับน้องไคโลของเราดีกว่าทุกคนว่าแต่เราจะซื้อเตียงไหนดีอะทุกคนเตียงนี้ดีไหมอะเตียงนี้จะสวยหรือเปล่าอะอันนี้เท่าไหร่อะ150 บาทเอาเตียงนี้ก็ได้มั้งแต่ว่าปรับให้เป็นสีฟ้านี่ไงนี่เอานี้ดีกว่าว่าแต่ตรงนี้จะตั้งได้ไหมเนี่ย พื้นที่คับแคบจังเลยอะตั้งตรงนี้ได้ไหมอะเชอรี่หนูออกมาข้างนอกก่อนได้ไหมอะวางไปสินี่ไงเอ้าแล้วลูกไปไหนอะ กระเด็นมาข้างล่างแทนนะเนี่ยนี่เดี๋ยวให้ไคโลนะคะนอนตรงริมหน้าต่างละกันเนาะน้องจะได้แบบว่าเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกนะถึงแม้ว่าด้านนอกนะคะจะเป็นพวกแบบตึกราวบ้านเช่าซะส่วนใหญ่นะเนี่ยนี่แล้วก็ซื้อโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมด้วยนะเดี๋ยวนะโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมอันนี้ดีไหมเนี่ยเปลี่ยนตรงไหนดีเนี่ยในห้องเรามันน่าจะเกะกะเนี่ยไปเปลี่ยนข้างนอกดีไหมไว้ข้างนอกดีกว่าเห็นไหมตั้งตรงไหนดีทีเนี้ยตั้งตรงข้างตู้เย็นเลยดีไหม <laughs> ตั้งข้างตู้เย็นไปเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวรอมีเงินเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะก็ทำการรีโนเวทตกแต่งข้างนอกบ้านเพิ่มเติมนะคะหวายกะว่าจะให้ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนเกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กนะคะจะได้แบบแยกสัดส่วนมันชัดเจนไปเลยเนาะแต่ตอนนี้ทำการเปลี่ยนผ้าอ้อมข้างนอกไปก่อนละกันเนาะส่วนของเล่นหนอของเล่นเอาอันไหนดีทีเนี้ยเดี๋ยวนะของเล่นอันนี้ดีไหมอะสีฟ้าสีฟ้าดีไหมอ่ะมีอันอื่นไหมอ่ะอีอันนี้ก็ดีนะน่ารักนี่อันนี้ดีกว่านี่ตั้งไว้ตรงนี้เลยนี่เอาโห ตั้ง295 บาทซื้อที่ก็คือแบบว่าหมดไปเลยนะเนี่ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะโอ้โห100 เดียว ตังค์ไม่พอขายทิ้งอันนี้ก่อนขายทิ้งเพื่อจะเอาอันนี้ด้วยนี่อันนี้ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนไคโลหนูเล่นอันนี้ไปก่อนละกันนะลูกอันละ200กว่าบาทเนี่ยเล่นอันนี้ไปก่อนละกันนะเดี๋ยวนะเปลี่ยนสีก่อนมีสีอื่นไหมอ่ะเอ๊สีไหนดีสีนี้ดีไหมอ่ะน่าจะดีเนาะหรือว่าอันนี้ไม่ต้องมี อันนี้ขายทิ้งไปก่อนละกันเนาะนี่แล้วก็ซื้อตุ๊กตาหมีให้กับน้องด้วยไม่รู้น้องชอบหรือเปล่านะซื้อไปก่อนนะตั้งไว้ตรงนี้นี่เป็นไงโอ้โหซื้อที่ก็คือแบบว่าแดงเถือกเลยอะเปลี่ยนสีได้ไหมอะโอ้ยมีแค่3สีเองอะเอาสีอะไรน้ำตาลฟ้าเอาน้ำตาลดีกว่าน่าจะน่ารักกว่านะเนี่ยปรับให้ตัวเล็กๆสักหน่อยดีกว่าแล้วก็วางจึ๊บ สวยโอเคตอนนี้นะคะน้องไคโลของเราเนี่ยต้องการความสนุกอย่างหนักหน่วงเลยใช่ไหมเดี๋ยวเชอรี่หนูอย่าเพิ่งนอนเอาของเล่นออกมาให้ลูกเล่นก่อนเดี๋ยวนะนี่ทำการเปิดก่อนมีอะไรบ้างเนี่ยนี่ยายหนูเอาไปเล่นซะซูเปอร์แมนเนี่ยเอาไปเล่นซะนี่ตุ๊กตานี้ด้วยไดโนเสาร์เนี่ยนี่เอาไปเล่นนะหนูเล่นเองไปก่อนนะลูกแม่ขอทำการนอนก่อนนี่ทำการนอนหลับเลยนะคะนี่ไคโลหนูมาเล่นของเล่นเองก่อนอ้าวทำไมอะไคโลยังทำสิ่งนี้ไม่ได้ต้องผ่านเหตุการณ์สำคัญหยิบจับก่อนเอ้าโอ้โห เล่นเองก็ไม่ได้ด้วยอ่ะโอ้โหแล้วคือแบบว่าหวายมีภาคgrowing together ด้วยทุกคน ชีวิตการเลี้ยงเด็กของเราจะแบบว่าไม่สงบสุขอีกต่อไปจะวุ่นวายมากกว่าเดิมอีกเนี่ยว่าแต่เราจะสอนน้องหยิบจับยังไงทีเนี้ย สอนยังไงเอ้าใครโทรมาเนี่ยเบสเบลลิงตัน
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณใจดีกับฉันมาตลอดเลยฉันใกล้จะตั้งบริษัทของตัวเองได้แล้วแหละแต่ 1,000 ซิโมเลียนเนี่ยมันดันหมดไปไวซะสิฉันก็เลยอยากจะขอทุนเพิ่มอีกสักหน่อยหากว่าคุณเนี่ยไม่ติดขัดอะไรนะ
โอ้โหติดขัดแน่นอนตอนนี้เรามีเงินเราอยู่แค่100ซิโมเลียนเองอะอะไรเดียเรียกร้องหรือว่าเสียใจด้วยฉันมีเงินไม่พอเดีย <laughs> เอาอะไรเดียเรียกร้องเงินคืนดีไหมอะเสียใจเรียกร้องเงินแล้วกันดูสิเฮ้ย
ได้มาตั้ง 2,000 บาทแน่อะไรกันน่ะฉันไม่เห็นจะจำได้เลยเอาเถอะ
ที่เป็นซิโมเลียน
หลักพันสำหรับปัญหาที่ฉันกล่าวไว้
แน่นอนอุ้ยอยู่แล้วก็มีเงินมา 2,000 แบบงงๆนะโอเคตอนนี้ค่ะน้องเชอรี่ของเราต้องการชิงช่องแล้วก็ต้องการกินข้าวใช่ไหมเชอรี่หนูมานี่มาใช้ก่อนละกันนะมากินข้าวก่อนส่วนยายหนูนอนเอ็งเม้งตรงพื้นไปก่อนละกันนะลูกเดี๋ยวนะทำอะไรกินดีทำอะไรทำอาหารกินอะไรดีอะทุกคน กินเป็นอะไรเดียชินรามยอนดีไหมหรือว่าคิมบับดีกว่านี่ทำแบบขนาดงานเลี้ยงละกันเนาะจะได้แบบกินได้หลายๆวันเนาะ
อ้ายว่าแต่ทำไมหมามีไม่ให้เราไปนอนข้างบนเตียงน่ะเนี่ยทำไมต้องปล่อยให้เรานอนบนพื้นด้วยอะว่าแต่ซุปมันอันนั้นน่ะอยากเล่นจังเลยแต่เราหยิบจับไม่เป็นซะดิ
โอ้โหยายหนูเชอรี่หนูก็เดินข้ามลูกออกมาเชียวอะ
โอ้ยหิวข้าวจังเลยอะหงุดหงิดจังเลยอาการแพ้ท้องเนี่ยทำให้ฉันปวดหัวมากเลยอะโอ้ยปวดหัวจัง ฮะคิมบับอันนี้อร่อยจังเลยอะโอ้ยแต่ก็โมโหจะตายอ่ะกลิ่นอะไรอ่ะเหม็นๆเต็มห้องไปหมดเลยอ่ะ
เอ้าตอนนี้ค่ะน้องไคโลของเราต้องการความเอาใจใส่ใช่ไหมเชอรี่หนูอย่าเพิ่งนอนหนูมาดูแลไคโลก่อนอย่าเพิ่งนอนหนูอย่าเพิ่งนอนเท่านี้เป็นมิตรนะคะทำการนี่ความรักเล่นเป่าปากน้ำลายแล้วกันเนาะ
ไคโลจ๊ะเป็นไงจ๊ะชอบหรือเปล่า มามิผมไม่ชอบเป็นอันนี้เลยอ่ะ
รู้สึกว่าน้องไคโลจะไม่ชอบให้เราเล่นเป่าปากน้ำลายแล้วเนี่ยนี่เดี๋ยวมานี่เล่นนิทานก่อนนอนละกันเนาะแล้วก็ทำอะไรอะจุ๊บลาตรีสวัสดิ์แล้วก็ทำการนี่กล่อมให้นอนหลับเลย กล่อมนอนเลยถ้าเกิดว่าหนูยังเล่นไม่ได้หนูก็นอนหลับไปซะนะลูก
กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเจ้าชายกับเจ้าหญิงอยู่ที่ไกลไกลมากๆเลยละจ้าอ๋อมามิครับผมไม่ต้องการฟังนิทานนะคะผมต้องการนอนซะมากกว่าอ๋อแต่ผมง่วงนอนแล้วครับอ้าว
ไม่รู้ว่าเราเล่าดีจัดหรือว่าน้อง <laughs> ไคโลของเราแบบเบื่อจนแบบอยากหลับไปเองหรือเปล่าเนี่ยโอเคตอนนี้ค่ะน้องไคโลของเราก็หลับแล้วใช่ไหมนี่ทำการนี่เขานอนเลยแล้วกันนะ <laughs> ไม่ได้นอนเลยอ่ะนี่ขนาดแบบเลี้ยงลูกแค่คนเดียวเนี่ยถ้าเกิดเลี้ยงแบบว่า 4-5 คนขึ้นไปนี่จะขนาดไหนเนี่ยนี่ทำการนี่ปิดไฟทั้งหมดนะคะแล้วก็นี่เปิดไฟดวงนี้นะคะก็คือนอนไม่ทันไรน้องไคโลของเราร้องไห้อีกแล้วอะไม่เป็นไรปล่อยตอนเช้าไปก่อนแล้วกันเนาะตอนเช้าค่อยตื่นมาดูแลรอ6 โมงก่อนไคโลหน่อยเพิ่งร้องไห้
เมื่อไหร่หมามีจะมาดูแลเราเนี่ยเอ้ยอยากออกไปข้างนอกแล้วนะเนี่ยเอ้ย
ก็คือน้องดิ้นไม่หยุดเลยอะเชอรี่หนูตื่นก่อนดีกว่าโอ้โหยังนอนไม่เต็มอิ่มเลยอะต้องตื่นมาดูแลลูกอีกเหรอเนี่ยนี่เชอรี่หนูตื่นมาได้แล้วน้องไคโลต้องการอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยต้องการกินข้าวใช่ไหมว่าแต่กินข้าวเอ้ยลืมซื้อไอ้นั่นลืมซื้อโต๊ะกินข้าวสำหรับเด็กเลยทุกคนเดี๋ยวนะนี่ไงโต๊ะกินข้าวสำหรับเด็กนี่เอาสีอะไรเดียสีแดงมันน่ากลัวไปไหมอะเอาสีฟ้าละกันเนาะกินข้าวนี่กินตรงไหนเดียกินตรงข้างนอก <laughs> กินตรงนี้ละกันเนี่ยตรงข้างๆโต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมละกันเนาะเปลี่ยนสีดีกว่าสีนี้มันไม่ค่อยสวยอ่ะนี่สีนี้ดีกว่าจะได้เข้ากับเจ้าตรงที่เปลี่ยนผ้าอ้อมด้วยละกันเนาะเอ้ยตอนนี้เรามีเงินแล้วใช่ไหมอ่ะเราซื้ออันนี้ดีไหม <laughs> ให้น้องไคโลของเราฝึกเปลี่ยนตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะพลิกตัวฝึกเปลี่ยนตัวอะไรอะ <laughs> ฝึกตรงนี้ดีไหมเนี่ยหรือว่าไปฝึกข้างในดีข้างในมันสวยกว่าแต่ว่าห้องเราก็จะรกๆหน่อย <laughs> จะรกๆไปนิดนึงนะเดี๋ยวมาตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่านี่ตั้งไว้ตรงนี้ดีไหมเนี่ยหรือว่าตั้งตรงๆตั้งตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนี้นี่จึ๊บโอเคเรียบร้อยโอเคตอนนี้นะคะน้องไคโลของเราต้องการกินข้าวใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมากินข้าวเลยกันนะเดี๋ยวอ้าวเอ้ยต้องผ่านเหตุการณ์สำคัญในการลุกขึ้นนั่งก่อนปะโถตั้งแต่ซื้อผ้า growing together มาการเล่น100 Baby Challenge ของเราก็คือแบบว่า <laughs> ทุลักทุเลมากเลยอ่ะยายหนูมาอุ้มเนี่ยหนูก่อนโอ้อย่าเพิ่งร้องไห้หนูเดี๋ยวนะการดูแลทารกนี่ทำการอุ้มก่อนอย่าเพิ่งร้องไห้หนูเอ้ยเอ้าอะไรเนี่ยเผยนิสัยแปลกไม่ชอบให้อุ้มเอ้ายายหนูถ้าหนูไม่โดนอุ้มแล้วหนูจะกินข้าวยังไงอะลูก
ไคโลจ้ามากินนมแล้วกันนะจ๊ะ
ก็คือตอนกินนมเป็นตอนที่แบบว่าสงบสุขที่สุดแล้ว <laughs> ซนร้องไห้งองแงมากเลยอ่ะโอ้โหนี่คิดถูกคิดผิดเนี่ยที่ให้น้อง <laughs> เติบโตเป็นวัยต่อแต่เนี่ยโอเคหนูกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องไคโลทำการนี่บุ๋งใส่ผ้าอ้อมเลยนี่บุ๋งใส่ผ้าอ้อมโอ้โหบุ๋งที่ มีเขียวๆออกมาเลยอ่ะเชอรี่หนูเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกก่อนลูกตัวเน่าเหม็นเจิงเลยอะทำการนี่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับไคโรเลยนะคะ
ไคโลจ้ามานี่มาเดี๋ยวมามีเปลี่ยนผ้าอ้อมให้นะจ๊ะโอ้ยอย่าดิ้นสิจ๊ะไคโลอย่าดิ้นสิจ๊ะเดี๋ยวก็เปลี่ยนไม่ได้หรอกนะ
โอ้โห เปลี่ยนไปร้องไห้ไปหนูจะให้เปลี่ยนหรือจะร้องไห้เนี่ยเดาใจไม่ถูกเลยเนี่ยโอเคตอนนี้น้องไคโรต้องการอะไรบ้างต้องการพลังงานใช่ไหมว่าแต่เดี๋ยวนะเชอรีนหนูลองมาฝึก ให้พลิกตัวได้ไหมอ่ะเดี๋ยวนะอยู่ไหนเนี่ยการดูแลเด็กทารกไหนอะการพลิกตัวหรือว่าตอนนี้มันไม่สามารถพลิกตัวได้อะทุกคนมันน่าจะพลิกตัวไม่ได้แน่เลยอะเดี๋ยวนะไข่ทิ้งก่อนนี่ไข่ทิ้งก่อนไข่โลหนูเด้งออกมาข้างนอกก่อนนะนี่อาจจะต้องซื้อเจ้านี้แผ่นรองมาเปลี่ยนสีอะไรเดียอุ้ยสีนี้สวยน่ารักนี่พาไคโลมาที่นี่เลยนี่ไงฝึกนอนคว่ำด้วยกัน
โอ้ยไคโลจ้าอย่าร้องไห้สิจ้ามาดีมาเดี๋ยวมามีเนี่ยทำการฝึกให้นะจ๊ะนี่มานี่นะนี่ฝึกแบบนี้นะจ๊ะมามีฮะผมไม่อยากฝึกตัวเลยผมไม่ชอบการพลิกตัวนะคะผมหายใจไม่ออกครับมามีไคโลจ้าเงยหน้าสิจ้าเงยหน้าสิจะหายใจคว่ำทำไมอะลูกเงยหน้าสิจ้าเอาต้องเงยหน้าด้วยล่ะครับผมคิดว่าต้องนอนคว่ำอย่างเดียวซะอีกอะเนี่ย
เอาฝึกเสร็จก็คือร้องไห้เลยเป็นไงบ้างได้เรียนรู้การนอนคว่ำเราหรือยังอะ ยังไม่เรียนรู้แน่เลยอะน้องยังนอนคว่ำไม่ได้แน่เลยอะไหนดูซิปลดล็อกอะไรแล้วบ้างเนี่ยไหนเหตุการณ์สำคัญอะไรแล้วบ้างเนี่ยอะไรเกิดที่โรงพยาบาลยิ้มครั้งแรกโอ้โหยังไม่ปลดล็อกอะไรเลยอะโอ้โหก็คือหลับโชว์ไปเลยหลับหน้ารูหนูด้วย
โอเคค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หวายแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของหวายกันด้วยนะ แล้วสำหรับในคลิปนี้น้องเชิงลีนและน้องไคโลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย